อันนี้เป็นผักใส่เขียดเนาะแม่นบ่
แม่น
แบบว่าเขาเจ้ามาหับเก็บซื้อเป็นกิโลกิโลหนึ่งสิบสามพันพี่น้อง
แม่น
อันนี้นางคำได้ซ้ำนี้ <laughs> บ่ฮอดขีดเทื่อ <laughs> เบิ่งเจ้าได้ซ้ำใดเบิ่ง มือหนึงได้สี่ห้าพันได้ ทักทายสบายดีเนาะพี่น้องสุขุสุขคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลีอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะวันนี้ก็พอดีว่าเฮาเดินทางไปเวียกแล้วนะ อ่าหนทางอยู่พุ่นพี่น้องเฮาขี่มาเนาะรถมาป้านี่ พอดีว่าเฮาขี่กายทางมาแล้วเฮาเห็น เด็กน้อยเนาะที่เพิ่นกำลัง เก็บผัก <laughs> เฮาก็เลยลงมาเบิ่งเนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นเก็บผักเป็นหยัง สบายดีนะ สบายดีมันเป็นบ่ สบายดีคือสบายดีในคู่น่ะ
สบายดี
ยกมือแล้ว ลองวางผ้าเฮ็ดเบิ่ง สบายดีเบิ่งเป็นบ่ สบายดีไหม
สบายดี
เออน้องชื่อหยัง
สีดำ
ชื่อดำ
แม่น
อยู่บ้านหยังก็
ไม่เป็น
มาแปดเข้าโรงเรียนปหยังละ
สี่
ปสี่เดี๋ยวนี้น้องเฮ็ดหยัง เก็บผัก
แม่น
<laughs> ไปอ้ายเอานี่ใส่ได้มั้ย เงียนขึ้นเงียนคอขึ้น น้องเก็บผัก เก็บไปขาย กิโลหนึ่งจักพัน น่ะ น่ะ
อืม
กิโลหนึ่งจักพันเขาซื้อน่ะ
สิบสาม
สิบสามพัน
แม่น
มือหนึ่งน้องได้จักกิโล ได้ฮอดกิโลหนึ่งบ่
บ่
บ่ฮอดได้จักพันน้องเก็บแต่ละมือน่ะ
ได้สองสามพัน
สองสามพัน <laughs> เอาเงินไปเฮ็ดหยังสองสามพัน
ปะ
เอาป้าไว้
แม่น
ไว้ไปโรงเรียนติ
แม่น
เอาไปซื้อขนมแม่นบ่
บ่
<laughs> เอาไปซื้อหยังปื้มบิ๊ก
แม่น
โอ้ เอาไปซื้อปื้มบิ๊กไปเรียนหนังสือเนาะ
แม่น
อายุจักปีหน่อย
เจ็ดปี
เจ็ดปีแปดปีละ
แปดปี แม่น
อ่าไทเฮือนน้องมีจักคนก่อน
เจ็ด
เจ็ดคน
แม่น
น้องเป็นลูกหล่า
แม่น
โอ้ ดูมันแน่เนาะมาเก็บผักเนาะ <laughs> อันอันนั้นแม่นแม่นน้องจ้ะ
แม่น
น้อยน้อยมาพี่มา พี่มาเดี๋ยวอาจจะซื้อสวยมา มาไว้ <laughs> มามาบ่ต้องอายเอาไว้นี่อายมีเงินอาจจะซื้อสวยนะนี่ เอาไว้อยากได้เงินน่ะนี่ มานั่งพี่มาลมอ่านหน่อยหนึ่งก่อนมานั่งพี่อ่าเจ้าแม่นลูกหล่าบ่แม่นที่ผู้นั้นที่ลูกหล่าน่ะเอาผู้นี้มันเอื้อยจ้าน่ะเอาปลดหมวกออกมึงดูปลดหมวกออกได้เจ้าน่ะเออลมอ่ายบ่นึงย่างก่อนบ่นึงอาจจะเอาเงินให้เอออันอันนี้มันน้องเจ้าเจ้าแม่นเอื้อยเล่าแสดงว่าเจ้าแม่นผู้นี้มันลูกหล่าแม่นบ่โดยเจ้าบ่แม่นยังมีอีก
ยังมีอีก
ยังมีอีกเนาะยังมีน้องอีกโอ้พากันมาเก็บเนาะ
แม่น
เนี่ยอันนี้มันของเจ้านางชื่อหยังก็
บ่นางคำ
ฮะ นางคำเจ้าชื่อดำเนาะอันนี้ชื่อคำเนาะอายุจักปีแล้วคำอายุจักปี
แม่น หก
หกปีเล่าเขาเฮียนอ่ะเขาปอยังล่ะก็
ปสอง
ปอสอง <laughs> จังไดแม่บ่เอาเงินให้อ่ะคือเอามาเก็บผักนี่ให้ดิแม่ก็ให้ดิบ่ให้อยากได้เงินไปซื้อปื้มอันนี้นางคำเก็บนะโอ้อันนี้เป็นผักใส่เขียดเนาะแม่นบ่
แม่น
แบบว่าเขาเจ้ามาหับเก็บซื้อเป็นกิโลกิโลหนึ่งสิบสามพันพี่น้อง
แม่น
อันนี้นางคำได้ซ้ำนี้ <laughs> บ่ฮอดขีดเทื่อ <laughs> เบิ่งเจ้าได้ซ้ำใดเบิ่งมือหนึ่งได้สี่ห้าพันได้ก็มาเก็บแดดฮ้อนมาบ่ฮ้อนอ่ะโอ้ได้ซ้ำนี้เนาะได้ซ้ำนี้นี่เห็นบ่เนาะนี่นี่ประมาณยังบ่ฮอดขีดแต่ที่พากันมาเก็บย้อนอยากได้เงินไปโรงเรียนเนาะโอ้แดดฮ้อนโอ้ปั่นให้แปนไปไปไปทางนั้นเนาะ
แม่น
ก็หาไกลอยู่ได้เนาะย่างมาบ่ย่านอ่ะ <laughs> บ่ย่านอายุอายุจักปีก็จะ
แปด
โอ้แปดปีผู้นั้นเจ็ดปีเนาะเจ้าจ้าโอ้ดูมันเนาะเนาะก็มีอ้ายมีเอื้อยอ่ะ
มีเอื้อย
มีเอื้อยผู้หนึงมีเอื้อยผู้หนึงแล้วก็มีเจ้าแล้วก็มีผู้นี้แล้วก็มีอีกผู้หนึงสี่คน
อืม
โอ้สี่บวกกับพ่อแม่เป็นหก
เจ็ด
เจ็ดกับพ่อเฒ่าแม่เฒ่าดู
นี่พุ่น
เออผูกไปตะกี้เนาะมานั่นแม่เฒ่าเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ <laughs> เออนางคำเนาะเนี่ยคำลองสบายดีนู้คำเป็นบ่วางผ้ากันยกมือขึ้นสบายดีนะคำอยากอายนะไม่ต้องอายเอาคำ <laughs> เนอะมาอันอันนั้นอาจจะซื้อมาขายป่ะขายอ่ะขายบ่ขายบ่ขาย <laughs> เอาก็เดี๋ยวเก็บไปขายบ่แม่น ดำได้ขายบ่นี่นะฮะเขาเขาซื้อนี่กิโลสิบสามพันเนาะสิบสามพันกีบอันนี้ยังบ่ฮอดขีดเทื่อเนาะยังบ่ฮอดขีดอ้ายซื้อสิบพันได้บ่ <laughs> ได้บ่ได้ขายบ่
ไข่
ขาย <laughs> เออเนาะเขาจะซื้อเนอะขายเนาะอาจจะซื้อเนาะอันอันนี้สิบพันเนาะนี่เนาะบ่ฮอดขีดเทื่อมันบ่บ่ฮอดขีดเทื่อเนาะอาจซื้อสิบพันเนอะคำขายบ่บ่ขายคำบ่ขาย เป็นยังบ่ขายคำน่ะเป็นยังบ่ขายอาจจะซื้อสิบพันนั่นนี่บ่ขายขายบ่ขาย <laughs> ก็เนาะก็เฮาบ่ซื้อดอกเฮาอันมาถามเบิ่งอันเฮาซื้อไปเฮาก็บ่ฮู้ว่าจะเฮ็ดหยังให้น้องเก็บไปขายน่ะแต่ว่าอาจจะเอาเงินช่วยน้องสิบพันกีบไปซื้อปึ้มชีวิตเนอะอันอ้ายเห็นพวกเจ้าดูมันเนี่ยอ้ายก็เลยอ้ายเอาขอบใจก่อนขอบใจก่อน
ขอบใจ
อ่าเอาสิบพันกีบเอานั่งขอบใจก่อนขอบใจก่อน <laughs> เดี๋ยวนี้สิขายบ่ขายให้อ้ายแล้วเงินจ่ายแล้ว <laughs> บ่เอาอ้ายบ่เอาให้เก็บต่อไปอันอ้ายสงสารพวกเจ้าอันเก็บผักเก็บหยังนั่นแหละสู่ซนต่อไปอ่าอ่าตั้งใจเฮียนเนอะเอาเงินซื้อปืมซีบิกก็ตั้งใจเฮียนเนอะดำกับคำเนอะโดยเสียว
โดย
เออเฮาต้องว่าโดยเนอะเวลาลมกับผู้ใหญ่ผู้หยังเฮาต้องว่าโดยสิเนอะโดยนะ
โดย
เออคำโดยเออจื้อไว้เนอะเวลาเฮาเว้านำผู้ใหญ่ผู้หยังเฮาก็ว่าโดยเฮาเป็นนักเรียนเด้เนาะเวลาแทนให้ตัวเฮาก็ว่าหลานหลานสิไปโรงเรียนเนาะเนี่ยเนอะ
โดย
เออตั้งใจเรียนทั้งสองคนเนอะ
โดย
เก็บผักบนหนึ่งห่อนก็ไปพักผ่อนยานบ่สบายเนอะเฮายังน้อยอยู่
โดย
เออครับเนอะเออเพราะฉะนั้นอาจสิกลับก่อนเนอะ
โดย
บ๊ายบายไหม
บ๊ายบาย
<laughs> ก็โอเคเนาะก็คือว่าเรามาเห็นเด็กน้อยเก็บผักอ่าเป็นภาษาไทยบ้านก็คือผักใส่ผักใส่เขียดเนาะภาษาไทยทางบ่าวลีเนาะก็คือภาษาลาวก็จะเอิ้นว่าผักจะไดไข่เขียด <laughs> ประมาณนี้เนาะก็คือผักนี่เป็นอ่าผักที่ว่ามีผู้รับซื้อเนาะพี่น้องเนาะตามหมู่บ้านบ่าวลีก็มีหลายคนรับซื้อผักนี่อ่าเขาเจ้าจะเก็บไปขายกิโลหนึ่งสิบสามพันกีบเนาะพี่น้องเนาะก็ถามเด็กน้อยอันเป็นเด็กน้อยได้มือหนึงก็ได้สามสี่พันกีบหรือว่าห้าพันกีบเนาะถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็อาจจะได้โลหนึ่งหรือว่าสองโลต่อมื้อก็ สองโลก็ยี่สิบหกพันกีบเนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นมาเก็บอยู่ตามท้องไร่ท้องนาไปขายเป็นสินค้าเนาะก็เฮาเห็นเด็กน้อยว่าอยากได้เงินไปซื้อปึ้มซื้อบิกเฮาก็เลยเอาให้เล็กๆน้อยๆก่อนเนาะอ่าถ้าหากท่านใดอยากช่วยเหลือเนาะก็สามารถติดต่อมาหาเฮาได้อ่าคือเก่าคือเดิมเนาะทั้งเฟซทั้งไลน์ที่เฮาขึ้นไว้หน้าจอก็เฮาสิเอาให้หลายก็คือว่าเด็กน้อยเนาะเฮาเฮาเฮาบ่อยากให้หลายเนาะเงินเนาะให้หลายแล้วย้านเขาเอาไปเฮ็ดเสียซี้นะเขายังรักษาบ่ได้เทื่อถ้าเฮาจะให้เฮามื้อหน้าเฮาจะเอาเป็นปึ้มเป็นบิ๊กนำไปให้อยู่เฮือนเอาเนาะพี่น้องเนาะก็โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจเนาะทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวลีอ่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะให้บ่าวลีเช่นเก่าเช่นเดิมนะพี่น้องเนาะก็โอเคสำหรับคลิปนี้เฮาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอขอบใจ